เรามีภาพรู้สึกว่ามีตอนที่เขาไปให้สัมภาษณ์
อา
ไปพูดไว้ว่าจะขอความเมตตาต่อศาล
ครับ
แล้วก็เอ่อเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับก็จะต้องมาคุยกันในสภาด้วย
ครับผม แต่จริง ๆ บทสัมภาษณ์อันนี้
อืม
ถูกนำกลับมาแชร์เป็นจำนวนมาก
ครับ
ตั้งแต่ตอน สิบ เดือนแล้ว
ใช่ครับ
แล้วยิ่งวันนี้เนี่ยก็ยิ่งถูกนำกลับมาแชร์เยอะมากอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่า หนึ่ง คนคือนายกในตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อีก หนึ่ง คนคือหัวหน้าพรรคนะครับ
ถูกต้องครับ
และทั้งสองคนณตอนนั้นนี่คือการสัมภาษณ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยพร้อมกันสองคนนะฮะ
ถูกต้องครับ
โดย โดยคุณมดดำด้วยนะ
โดยพี่มดดำฮะ
โดยพี่มดดำด้วยนะครับคือพูดกันทั้งคู่อะครับ
ฮะ
พูดกันอย่างแบบอื้อหือดูจริงจังมากๆเลยมันมันตั้งคำถามเลยนะว่าเอ๊ะเวลาที่เขาดูพูดจริงจังในปัจจุบันเนี้ยครับ
เต็มปากเต็มคำ ฮะ
อย่างล่าสุดก็เห็นคุณอุ๊งอิ๊งไปพูดบนเวทีอะไรครบรอบสิบ สิบเดือนใช่ไหม
ใช่ครับ สิบ เดือนที่ไม่รอไปต่อให้เต็ม
อ่าสิบ
สิบ
อ่านั่นแหละเวลาเขาดูพูดจริงจังเนี่ย
ครับ
นะฮะดูให้คำตอบแบบโอ้เป็นหลักเป็นการมากเลยนะครับแต่ถึงเวลาก็คือก็ไม่ทำครับ
อา ใช่ครับ
คุณเศรษฐาก็เหมือนกัน
ครับผม
นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหยังไม่เห็นเลยเนาะกับการหยิบยกเอาหนึ่งหนึ่งสองมาพูดในสภา
อา ใช่
หรือการขอความเมตตาให้กับนักโทษนะครับ
ถูกต้องครับ นักโทษคดีทางการเมือง
คดีการเมืองอืม
ล่าสุดนี่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดหลังจากที่โดนโจมตีเยอะๆเข้าในช่วงหลังที่ผ่านมาก็รู้สึกเหมือนจะมีบรีฟใหม่ใช่ไหม
มีบรีฟใหม่มา
บรีฟใหม่เหมือนแบบว่าสามอำนาจก้าวก่ายกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ป่ะฮะเหมือนมีประมาณนี้
อืม อ๋อใช่ ล่าสุด ล่าสุดเห็นก็มีออกมาพูดเนอะว่าเอ่อเหมือนแบบสายสายแบกก็ออกมาพูดว่าเฮ้ย
เออ เออ
การที่คุณออกมาเรียกร้องให้
เออ
นายกหรือว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเข้าไปก้าวก่ายกับอำนาจตุลาการเออแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ครับ เออ เออ
เพราะว่าประเทศของเราการเมืองการปกครองของไทยเราเนี่ยมีหลักอยู่สามอย่าง
เออ
ก็คือฝ่ายบริหาร
ครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการ
ครับผม
ฝ่ายบริหารเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวก่ายกับฝ่ายตุลาการได้
เออ
อยู่ดีๆช่วงนี้ก็เป็นบรีฟนี้ครับ
เป็นบรีฟนี้ขึ้นมา
เรางงมากครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็เห็นพูดแบบว่าเต็มปากเต็มคำเลยก่อนการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมปีหกหกนะครับ
ฮะ เออ ครับผม
ภาพเมื่อกี้ครับภาพเมื่อกี้ครับช่วยเอาภาพที่สัมภาษณ์กับคุณมดดำ
ของไทยเนี่ยฮะ
ขึ้นมาอีกทีครับ
เออ
วันนั้นเขาก็พูดนี่ครับ
ใช่
ว่าจะไปขอความเมตตากับศาล
เออเออ
ขอความเมตตากับศาลนะ
เออ
แล้วก็จะเอาเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปพูดกันในสภา
เขาบอกเขาจะทำเป็นอย่างแรกๆเลย
ใช่แล้วผมก็งงนะ
เออ
ว่าไอ้คนที่เป็นแบกตอนเนี้ย
เออ
ณเวลานั้นทำไมไม่เห็นออกมาพูดเลย
เออ
ทำไมไม่ออกมาบอกล่ะครับว่าเฮ้ยคุณเศรษฐาพูดงี้ไม่ได้นะครับ
เออ
นะฮะเพราะว่าประเทศเราเนี่ยการปกครองเนี่ยมีหลักอยู่สามอย่างด้วยกัน
เออ
บริหารนิติบัญญัติตุลาการก้าวก่ายกันไม่ได้นะครับคุณอุ๊งอิ๊งไม่รู้เหรอครับคุณอุ๊งอิ๊งก็มีการศึกษานี่ครับไม่รู้เรื่องนี้เหรอครับทำไมไม่ไปทักเขาล่ะครับ
เออ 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 เออ
ทำไมอยู่ดีออกมาพูดตอนนี้ครับ
ส่วนใครเนี่ย นายกเนี่ยนะครับ
ครับ
นายกนี่เขาก็พูดในวาระเดียวกันว่าพรรคเพื่อไทยเน้นการทำให้ชีวิตความเป็นอยู่กินดีอยู่ดี
อืม
สมัครใจเป็นทหารการสมรสเท่าเทียมถ้าเราดูแลปัญหาพวกนี้ได้ปัญหาหนึ่งร้อยสิบสองอาจถูกลดทอนแต่ก็ต้องเปิดที่รับฟัง
เปิดพื้นที่รับฟังนะ
เปิดพื้นที่รับฟังนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม อืม คุณเศรษฐาครับ กี่โมงครับ
เอาเมื่อไหร่ดีฮะ
กี่โมงดีครับ
เอาเมื่อไหร่ดีครับ
กี่โมงดีครับ ดูคลิปจบแล้วแล้วอยากสนับสนุนพวกเรานะครับกดดอกจันสี่ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่งแล้วโทรออกนะครับย้ำอีกครั้งครับดอกจันสี่ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็โทรออกนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนมาเป็น member กับ Daily Topics กันนะครับ